สาเหตุที่แบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือของเราบวมเร็วและเสื่อมไวนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะมาจากการใช้งานของเรานั่นเอง บางคนชาร์จไปเล่นไปนะคะ เล่นเกมออนไลน์ต่อเนื่องนะคะ เสียงปรับสุด แสงปรับสุดนะคะ เล่นต่อเนื่องเครื่องก็ร้อนอยู่แล้ว ยิ่งถ้าเล่นไปชาร์จไปเกิดอะไรขึ้น แบตเตอรี่นะคะมีผลอยู่แล้วค่ะ เครื่องถ้าเราใช้งานร้อนเกินไป แบตเตอรี่จะบวมไว บางคนนะคะ แบตไม่เสื่อมเก็บไฟได้ดี เก็บไฟได้ปกติเลย แต่บวม บางคนก็ชาร์จไปเล่นไปถอดปลั๊กไม่ได้ คือเป็นโทรศัพท์บ้านเลย ถอดปลั๊กคือเครื่องรีสตาร์ททั้งที่แบตเตอรี่เต็มนะคะ แบตเตอรี่ 70-80 ถอดปลั๊กไม่ได้เลยต้องเสียบไว้อย่างนั้น อาการนี้คือแบตเตอรี่เสื่อมนะคะ เราต้องแยกกันก่อน แบตบวมก็ต้องเปลี่ยน แบตเสื่อมก็ต้องเปลี่ยนทนใช้ไม่ได้นะคะ เพราะเราทนใช้ต่อไป อาการที่ตามมานะคะ แบตบวมไม่รู้ว่าจะลามไปถึงส่วนไหน บางคนเนี่ยบวมและทนเล่นทนใช้งานไป เสียงไม่มี เนื่องจากว่าแพที่ต่อจอนะคะ ที่พาดบนแบต ถ้าแบตเตอรี่บวมจะทำให้เสียหายหลายอย่างนะคะ และอีกบางกรณีไม่บวมแต่เสื่อม ถอดปลั๊กไม่ได้ ต้องเสียบคา power bank เสียบคากับปลั๊กชาร์จเอาไว้ตลอดเวลา เพราะว่าแบตไม่เก็บไฟนะคะ ส่วนอาการที่แบตไม่เก็บไฟอันนี้ก็อันตราย ถ้าไม่เก็บไฟต้องรีบเปลี่ยน ถ้าเราทนใช้แบบนั้นตลอด ถ้าเครื่องมีอาการรีสตาร์ทบ่อยๆ ในกรณีที่เขาไม่สามารถบูตเข้าหน้าหลักได้แล้วเนี่ย เราจะต้องได้ทำซอฟต์แวร์อย่างเดียว ถ้าโปรแกรมตัวเครื่องนะคะ มีปัญหา โปรแกรมล่มแล้วเนี่ยจะกู้คืนอะไรไม่ได้ จะต้องได้อัพซอฟต์แวร์ใหม่ แบตเตอรี่สำคัญนะคะในการใช้งานของโทรศัพท์มือถือสักหนึ่งเครื่อง อยากให้ใช้งานได้นานๆ ก็ต้องลดแสงลงนะคะ ลดแสงลงปรับเสียงให้อยู่ในความพอดี อย่าให้ปรับสุด ถ้าปรับสุดทุกอย่างจะกินไฟหมดเลยนะคะ นอกจากจะเล่นเกม ดูหนังฟังเพลงแล้ว อีกหนึ่งส่วนที่สำคัญคือการปล่อยฮอตสปอตจากโทรศัพท์มือถือเราเป็นการแชร์อินเทอร์เน็ตให้อีกเครื่องหนึ่ง การแชร์อินเทอร์เน็ตเราต้องดูด้วยว่าเราแชร์ยาวๆจะไม่ได้นะคะ ถ้าเราแชร์ยาวเปิดไว้นานๆ เครื่องเราก็แบตเตอรี่เสื่อมได้นะคะ เครื่องที่ปล่อยอินเทอร์เน็ตเนี่ย การที่เราแชร์อินเทอร์เน็ตแชร์ฮอตสปอตให้เราจับดูเลยโทรศัพท์มือถือถึงคุณจะไม่เล่นเก็บไว้ในกระเป๋าเฉยๆแต่แชร์เน็ตให้เพื่อนเล่นโทรศัพท์ร้อนมากนะคะหยกเองอะแชร์ให้ลูกประจำเนื่องจากว่าบางทีเราออกข้างนอกอะเน็ตลูกไม่พอใช้เน็ตไม่แรงหรือเน็ตมีปัญหาเราต้องแก้ไขด้วยการแชร์เน็ตเราให้ลูกโดยด่วน ถ้าเราต้องการอยากจะใช้งานนานๆนะคะ เปิดฟังก์ชันถนอมแบตในการชาร์จไฟ การที่เราตั้งถนอมแบตเอาไว้นะคะ เวลาที่เราชาร์จเต็มเครื่องจะขึ้นแจ้งเตือนเลยว่าเราชาร์จแบตเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะคะ ก็คือถอดปลั๊กออกได้เลย ไม่ต้องชาร์จข้ามวันข้ามคืนค่ะ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะคะ ที่เราใช้งานทุกวันนี้บวมง่ายเมื่อเครื่องร้อน ถ้าเครื่องไม่ร้อนไม่เป็นไรไม่บวมเลย แต่ว่าอาการแบตเตอรี่เสื่อมนะคะ ตามอายุงานของตัวเครื่อง และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างเลยนะคะ บางคนไม่ได้ดูเลยว่าโทรศัพท์ตัวเองรองรับการชาร์จอยู่ที่เท่าไหร่ ต้องการอยากจะให้แบตเต็มเร็ว ก็ซื้อหัว fast charge ไฟแรงๆไปชาร์จเพื่อที่จะให้เต็มไว อาการนี้นะคะ ถ้าเครื่องเราไม่รองรับ ยิ่งเอาตัวไฟแรงไปเสียบชาร์จ แบตเตอรี่ก็ยิ่งร้อน และทำให้แบตเตอรี่เสื่อมสภาพได้ง่ายนะคะ เราต้องดูก่อน ก่อนที่เราจะซื้อสายชาร์จหรือหัวอะแดปเตอร์สักหนึ่งหัว เราดูก่อนว่ามี มอก. ไหม ผ่านมาตรฐานการรองรับหรือเปล่า แล้วมือถือของเรารองรับการชาร์จอยู่ที่กี่วัตต์ ถ้าเครื่องเราเป็นตัวที่ชาร์จธรรมดาไม่รองรับ fast charge เราก็ต้องเอาตัวธรรมดาไปชาร์จนะคะ ต้องดูว่าของเราเครื่องเรานะคะ รองรับการชาร์จอยู่ที่กี่แอมป์ ถ้ารุ่นใหม่จะเป็นรองรับ fast charge นะคะ พวก 20 วัตต์ขึ้นไป ก็คือจะต้องเป็นตัวที่รองรับ มันจะมีย้อนแย้งกันหลายๆคน บางคนคือเครื่องแรง แต่เอาหัวเล็กไปชาร์จ เอาหัวที่ไม่รองรับ fast charge ไม่รองรับการชาร์จด่วนไปชาร์จ ชาร์จเป็นวันก็ไม่เต็ม อย่างเราเสียบเข้าไปเนี่ย 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง มาดูอีกทีแทนที่ว่าแบตเตอรี่จะเต็ม กลายเป็นว่าไหลไป 7-8 ชั่วโมง อาการนั้นคือเราใช้อุปกรณ์ผิดประเภทนะคะ ถ้าเราใช้ผิดประเภทแบบนั้นนานๆ จะทำให้มือถือเรามีปัญหาด้วย เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วที่แบตเตอรี่เรามีปัญหา มีปัญหาจากการที่เราใช้งานผิดประเภท ชาร์จไปเล่นไป ปล่อยฮอตสปอตแชร์อินเทอร์เน็ตในเวลาที่นานเกินไป เครื่องก็ร้อน อยากจะให้แบตใช้งานได้นานๆนะคะ ทำให้เครื่องเราเย็นได้มากที่สุด และแอปในตัวเครื่องก็สำคัญ อันไหนที่ไม่ได้ใช้งาน เป็นแอปไหนที่ไม่ได้มากับระบบให้ถอนออก โหลดแอปตัวหนึ่งติดตั้งเข้าไปจะมีค่าดูแล แอปเป็นเวอร์ชันเก่าก็ต้องมาอัปเดต เปลืองทั้งเน็ต เปลืองทั้งแบต ไม่ได้ใช้งานแต่ต้องนั่งดูแลทุกแอปเลยนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่หมดเร็วนะคะ เบื้องต้นถ้าอยากรู้ว่า เป็นที่เราใช้งานหรือเป็นที่เครื่องเรากินไฟ แบตเตอรี่เสื่อม ลองโหมดเครื่องบินไว้ เครื่องเราอยู่ในสภาพที่มันเย็นเนี่ย แบตเตอรี่ที่เหลืออยู่น้อยนิดเนี่ย โหมดเครื่องบินเอาไว้แล้วจับเวลาดูว่าแบตเตอรี่จะหมดไหม ถ้าเครื่องเราเย็นแบตเตอรี่ไม่หมด แสดงว่าเป็นที่เราใช้งานเอง ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเครื่องนะคะ